อย่างนี้ไม่ได้เลยนะ นอกจากจะมองไม่ได้จิ้มโทรศัพท์ไม่โดนด้วยงงว่าทำไมเล็บยาวจิ้มโทรศัพท์
เออเมื่อกี้นี้ก็หัวโผล่หัวผมก็ไปเหมือนกันนะขนผมไป
ทีนะ2 นาที
ไอ้พูดคำเนี้ย
มึงอย่าไปบอกใครนะ
แต่เมื่อวานไปได้เราแบบดึงไว้ตรงกลางหมด
ตัวตึง ตัวตึง
ใช่ตอนเซ็ตไม่มีใคร
ไม่มีใครกล้าดัน
เซตเตอร์แต่ถ้า perfect เล่นเนี่ย ถ้าบอลเข้า แต่ที่เหลือมันมีขีดอยู่นอกกันเลยเพื่อให้เล่นตรงกลาง เขาไม่ต้องทำอะไรเลยขึ้นแค่นี้ก็ over แล้วแต่ถ้าให้ขึ้นเป็นอย่างนี้มันจะมีโอกาสที่ยิงครับได้ เข้าใจไหม
คือสิ่งหนึ่งอ่ะอาจารย์บอกเลยใครเล่นอ่ะทีมเรานะ แมตช์ปีแล้ว แคนาดา แคนาดา แคนาดางงงเลย นะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความมั่นใจของเราอาจารย์บอกว่าเราช่วยกันไงรับมาเดี๋ยวหนูเซตเองเอ้ยไปเดี๋ยวรับให้เราเซตเล่นไปช่วยกันตีอย่างเงี้ยเราไปได้ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้นอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมากตั้งใจนะเราอยู่ของเราอย่างเงี้ยเราช่วยกันทุกคนโอเคครับ เต็มที่ครับถ้ามีอาการอะไรก็มาปรึกษาได้
ก็จริงๆเป็นการกลับมานะครับเรื่องของให้เขาได้ฝึกทักษะการรับเสิร์ฟมากกว่านะครับเพราะเหตุผลเมื่อวานเนี่ย การฟื้นสภาพของเราเนี่ยมีช่วงเวลาน้อยมากนะครับเราก็คงทำอะไรมากไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการให้เขาได้ใช้ทักษะรับเสิร์ฟได้มากขึ้นแล้วก็ทำความเข้าใจความสัมพันธ์กันในเรื่องของระบบการ defense นิดหน่อยครับเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นครับ
ค่ะอาจารย์จะประเมินนักกีฬาที่บาดเจ็บ ครั้งสุดท้ายยังไงเดียว
ก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ก็ดูตอนนี้ทางคุณหมอก็ได้เช็คในส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราก็คงต้องฟังคุณหมออีกทีนะครับในเรื่องของการที่จะใช้นักกีฬาไหมในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะกับโครเอเชียมองยังไงคะทีมในปีนี้
ก็จริงๆเขาก็เป็นทีมเด็กนะครับเด็กแต่ว่าเป็นเด็กที่ มี performance ดีนะครับ จากล่าสุดที่เล่นกับเกาหลีเนี่ยผมก็ดูแล้วก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องรักษาเกมเราให้ได้ในเรื่องของการเล่นนะครับแล้วก็พยายามร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ในสนามสุดท้ายครับ
ก็คนที่บาดเจ็บก็ต้องรักษาอาการตามอาการนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วส่วนคนที่จะต้องเล่นก็คือก็ต้องทำให้เต็มที่คือทีมเราใครสามารถลงเล่นก็ได้แล้วก็จะมีสนาม3เราก็เป็นห่วงคนที่มีอาการเราก็อยากให้หายก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นนะคะเพื่อความชัวร์แล้วก็สุขภาพของน้องด้วยเพราะว่ามันมีอีกหลายแมตช์อีกหลายแมตช์ที่ต้องแข่งค่ะ
ค่ะ กัปตันมองโครเอเชียไว้ยังไงคะน่ากลัวไหม
เขาคือในวิดีโอที่เขาเล่นกับอเมริกาคือเขาดีนะคะเพราะว่าปีที่แล้วที่เราเจอมาเขาอาจจะยังไม่เคยเจอเราแต่ว่าเขาปีนี้เขามีข้อมูลของเราแล้วเราคิดว่าเขาน่าจะทำการบ้านมามากพอสมควรส่วนเราก็จะไม่ประมาทแล้วก็โฟกัสแค่ทีมเราเหมือนกันนะคะอย่างวันนี้เราก็มาเน้นเรื่องการรับเสิร์ฟเสิร์ฟรับเสิร์ฟเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของทีมเราเลยอะค่ะ
ก็ถามว่ากดดันไหมถ้าตอบว่าไม่กดดันมันก็ไม่มันน่าจะไม่ใช่นะคะก็กดดันค่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องเรียนรู้อะค่ะว่าเราแบบจะผ่านมันไปได้ยังไงก็คือ มันก็ได้ตรงนี้ด้วยก็ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะ cheer up น่าดู
เพื่อนๆนี่ให้กำลังใจมากแบบพี่เซตมาเลยพี่เซตมาเลยเดี๋ยวแล้วแบบเขาพยายามรับพยายามแบบรับไม่ให้มันชิดตะข่ายเพราะแบบเราเล่นใกล้ตะข่ายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบโอ้โหพยายามรับพี่เดี๋ยวหนูรับหนูเดี๋ยวหนูช่วยต่อบอลเดี๋ยวหนูอย่างงู้นนี้โอ้โห
มันสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นเราต้องทำให้ได้
ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะเพราะน้องน้องก็แบบว่า มาเลยมาเลยจะยังไงก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มันคือมัน แบบมันอยู่ในเกมแล้วอะค่ะมันแบบคือโอ้โหตอนนั้นเป็นทีมแบบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงแบบคือก็แบบเขาเรียกอะไรก็มันสร้างความมั่นใจให้เรามากเลยค่ะ
ค่ะบอกแฟนๆนะว่า
ค่ะ
จะทำเต็มที่เนาะ
ใช่ก็แมตช์สุดท้ายนะคะก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงว่าเออจะได้เล่นไหมหรือว่าอะไรยังไงก็คือถ้าได้เล่นก็จะทำให้เต็มที่ค่ะก็ อืมผลแพ้ชนะมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่สู้ๆค่ะ